วัดนามะตูมกันนะครับ ตั้งอยู่ตำบลนามะตูมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ วัด คือพระมหาเจดีย์พุทธรัตนศรีพนัสนิคมนั่นเองนะครับ
หนูขอให้แม่แข็งแรงค่ะหนูขอ
โอ้โห
ฟังเอาไว้ดีป้าคนนี้จะอยู่กับให้ วัดนามะตูมค่ะ
อำเภออะไรคะ
อำเภอจังหวัดพนัสนิคม จังหวัดพนัสนิคม
อำเภอพนัสนิคมค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะ ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดนามะตูมกันนะครับ ตั้งอยู่ตำบลนามะตูมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับวัดเก่าแก่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามหลายจุดนะครับ เดี๋ยวพ่ออ้อมกับแม่วันก็จะพาทุกคนเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเที่ยวชมวัดกันนะครับ มาครับทุกคนจุดแรกที่เราจะเข้าไปนะครับ ก็คือตัวอุโบสถของวัดนั่นเองนะครับ ด้านหน้าโบสถ์ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณตัวโบสถ์มีลายปูนปั้นตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่านะครับ ไม่อยากพูดมากแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนรำคาญครับผม เรามาจุดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือพระมหาเจดีย์พุทธรัตนศรีพนัสนิคมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพ่ออ้อมกับแม่วันก็จะพาไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุข้างบนกันนะครับและเที่ยวชมตัวพระมหาเจดีย์กันนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปชมกันดีกว่านะครับ ส่วนท่านใดที่อยากมาเที่ยวชมวัดนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับพิมพ์ Google Map เลยนะครับ ว่าวัดนามะตูมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับผม
หนูขอให้แม่แข็งแรงค่ะหนูขอให้พ่อแข็งแรงค่ะหนูขอให้ปู่ย่าแข็งแรงค่ะหนูขอให้พี่พีแข็งแรงค่ะ
เป็นกันยังไงบ้างนะครับทุกคนสวยงามอย่างที่บอกไว้ไหมครับมาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ เราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้พระนอนองค์ใหญ่ตรงนั้นกันนะครับ ไปกันเลยครับทุกคน โอ้โห สวยงามและงดงามมากเลยนะครับทุกคน ใครที่เป็นสายมูและชอบเที่ยวชมวัดนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ แวะมากันได้นะครับ เดี๋ยวพ่ออ้อมกับแม่วันจะพาเด็กๆเดินเที่ยวเดินชมเก็บบรรยากาศอีกสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านเลยนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนต่อนะครับ
อยากได้ ใจจะเป็นทุกข์คิดอยากให้ใจเป็นสุข วัดนามะตูม
คือการวิ่งมาราธอนครับ พากันนับช้างเนาะว่ามีกี่ตัวเนาะ
นับตรงนี้มีกี่ตัวครับ กี่ตัวคะ
มีกี่ตัวคะ
9 ตัวทั้งหมดตรงนี้ ตรงนู้น10ตรงนู้น11
เอเชียช้างตัวนี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
และเอ
ลองเดินลองเดิน นี่เขาเล่นอะไรเขาเล่นมอนซ่อนผ้านะ
เขาเล่นมอนซ่อนผ้า
เอาเดินเดินรอบตัวเขาเลย เขาเดินเดินเลย
ไม่เอา
กลัว
เอเชียนู่นเขาเล่นม้ากันกล้วย
อะไรนะ
ม้ากันกล้วยมาดูมัน นี่เขาเล่นม้ากันกล้วยค่ะ
ตาอยู่ข้างหลัง
ไปนู่นไปแน่ฉันจะไปก้อนเธอระวังเอาไว้ดีป้าคนนี้จะอยู่กับใคร
เอาจับเต่าเลยโอ้กัดมือ กัดไหม กัดไหมคะ
มันกัดมือไหม
กัดมือไหม
ควายตัวนั้นร้อนมาก
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เย็น
ตัวนี้ล่ะครับ
ควายเย็น
หนูอยากไปเดินตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้เยโอ้เยโอ้เย แม่หนูไปแล้วนะ
จ้ะ ไปตรงไหนคะ
มันโดนแดดครับมันร้อน โดนแดด ร้อนตูดร้อนตูด ไออุ่นกล้าขึ้นไหมร้อนตูดนะคะ
ยังไงเนี่ย
มันร้อนตูดนะมันโดนแดด
มันร้อนตูด
เหนื่อยกันยังเอาเหนื่อยกันยังบอกพ่อหน่อย
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยกันยัง ยัง
หนูจะไปเล่นซ่อนผ้าแบบที่มีแบบ
ฮะ
ไอ้ ดึงดึงแบบเนี้ย
ดึงแบบเนี้ย
เอามานี่ก่อนมานี่ก่อนพ่อถามอะไรหน่อย เอาวันนี้เรามาวัดอะไรคะ
วัดสวน
วัดอะไร
วัดสวนเว
วัดนามะตูม พี่อุ่นนะพี่อุ่นวันนี้เรามาวัดอะไรคะ
วัดนามะตูมค่ะ
อำเภออะไรคะ
อำเภอจังหวัดพนัสนิคมจังหวัดพนัสนิคม
จังหวัดพนัสนิคม
อำเภอพนัสนิคมค่ะจังหวัดชลบุรีนะคะ ได้ไหว้พระยังเมื่อกี้
ได้แล้ว
มีพระนอน องค์ใหญ่ด้วยเนาะ ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็เลยมาเข้าค่ายแล้ว
เข้าค่ายวันไหนครับ
15 16
มาคนเดียวใช่ไหม
มากับเพื่อน
<laughs> อ้าวเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกหรือเหนื่อย
สนุก
วันนี้เรามาที่ไหนนะครับ
วัดนามะตูม
วัดนามะตูมนะครับอำเภอพนัสนิคมเนาะ จังหวัดชลบุรี ได้มาไหว้พระนะอยากมาเนาะอ่ะลาท่านผู้ชมอ่ะลาท่านผู้ชมดีกว่า
อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์ช่องพ่ออ้อมแม่วันกับช่องเที่ยวเล่นด้วยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปใหม่นะครับวันนี้พา
เด็กๆมาไหว้พระ
เด็กๆมาไหว้พระกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บาย